สวัสดีครับพบกับผมช่อง Hin Channel วันนี้ผมสิพาไปเบิ่งการปรับปรุงอ่างเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะครับเนาะกับหอยโข่งไต่ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งว่าการปรับเปลี่ยนหรือว่าแบ่งน้ำแบ่ง ให้แหนอยู่แต่ส่วนแหนเนาะครับเนาะมื้อนี้สิพาไปเบิ่งเพราะว่าการที่เราให้แหนปกคลุมอ่างหลายเกินไปเฮ็ดให้เขา ใช้ชีวิตอยู่แบบ คือว่าเขาหายใจบ่ได้เนาะครับเนาะเดี๋ยวเราต้องแยกเพราะซั้นเขาสิไต่ออกจากอ่างเนาะครับเนาะเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งครับ ครับผมก็นี่ผมก็ได้พามาเบิ่งนะครับเนาะเป็น ที่ผมแยกไว้เนาะครับ แยกไว้ก็สิเป็นประมาณนี้คือ นี่คือไม้เอาไว้ให้เขาไต่เนาะครับเนาะอันนี้ก็เป็นอ่างเพาะพันธุ์แม่พันธุ์เนาะครับเนาะตอนนี้เขาก็ได้วางไข่แล้ว อ่างเพาะพันธุ์แม่พันธุ์ของ หอยเชอรี่สีทองเพาะพันธุ์แม่พันธุ์นะครับเนาะ นี่คืออ่างเพาะพันธุ์แม่พันธุ์เนาะที่ผม เลี้ยงไว้ส่วนนี้เป็น หอยเชอรี่สีทองนะครับเนาะ รุ่น1 เดือนเนาะ ตอนนี้เขาก็ นี่ครับ ตัวใหญ่ประมาณนี้นะครับเนาะ นี่เบิ่งกันนะครับนี่คือหอยเชอรี่สีทองนะครับเนาะเปลือกสีทองหัวก็สีทองนะครับเนาะ นี่คือฝั่งนี้ผมจะแยกเป็นให้อาหารฝั่งนี้ส่วนสี เป็นที่โล่งนะครับเนาะ เป็นที่โล่งเอาไม้ให้เขาไต่นะครับเนาะ นี่คือหอยเชอรี่สีทองนะครับหน่วยเขาสีทองเบิด นี่นะครับ เป็นประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้คืออ่างหอยเชอรี่สีทองของผมเนาะผมสีแบ่งเป็น3ส่วนเนาะส่วนหนึ่งสิเป็นช่องให้อาหารส่วนหนึ่งก็สิเป็นแหน อีกส่วนหนึ่งสิเป็น ที่โล่งแจ้งเนาะให้ไม้ วางไม้ไว้เขาไต่นะครับเนาะ ส่วนนี้ก็ เป็นหอยเชอรี่ อันนี้คือหอยเชอรี่ธรรมดานะครับเนาะอันนี้คือเขาหน่วยใหญ่แล้วเลี้ยงจนใหญ่แล้วครับเนาะ อันนี้รุ่น2 เดือนนะครับเนาะใหญ่อยู่ครับ2 เดือน ส่วนนี้ก็แบ่งเป็นโซนนะครับเนาะ3โซนคือกันเนาะ อันนี้ก็เป็นให้แหนอันนั้นก็เป็นช่องให้อาหารเนาะ อันนี้ก็ให้มื้อเช้ากินเบิดแล้วได้ให้ใหม่เนาะครับเนาะ ก็ เลี้ยงกินใหญ่แล้วครับอันนี้เป็นหอยเชอรี่ธรรมดาเนาะ ส่วนนี้สิเป็นหอยโข่งไต่เนาะครับเนาะอ่างนี้ หอยโข่งไต่ผมเลี้ยงไว้เนาะ ตอนนี้ก็หน่วยใหญ่แล้วหอยโข่งไต่เนาะสังเกตได้นะครับก้นเขาสีตู่ๆเนาะหอยโข่ง สิบ่คือหอยเชอรี่ก้นสีแหลมเนาะ2ขด3ขดอันนี้ก็ ผมก็แบ่งสัดส่วนกันอันนี้ก็เป็นไม้ให้เขาไต่เล่นนะครับส่วนนี้ช่องนี้เป็นช่องอาหารส่วนนี้ก็เป็นช่องแหนนะครับเนาะ วิธีจัดการอ่างของผมก็คือเป็นสไตล์แบบนี้เนาะครับเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นอ่างหอยเชอรี่สีทองคือกันเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นหอยเชอรี่สีทอง 1 เดือนนะครับเนาะ เบิ่งสังเกตได้นะครับว่าตัวใหญ่แล้วเนาะ ตัวใหญ่แล้ว การจัดการอ่างมันสิเป็นจั่งซี้เนาะครับเนาะ คันเราให้แหนเขาปกคลุมเต็มอ่างนี่ เขาสิบ่อยู่นะครับ เขาสิไต่ออกจากอ่างเนาะ ส่วนผมนี่เป็นสูตรเลี้ยงในกะละมังเนาะ ผู้ใดสิเอาไปเฮ็ดตามก็เฮ็ดได้เนาะครับเนาะ นี่คือถ้าเขาสิขึ้นมา เขาขึ้นมาเล่นมาหยังอยู่ประมาณนี้เนาะครับ เชอรี่สีทองนี่เขาสิมักน้ำสะอาดเนาะ คันน้ำเริ่มมีกลิ่นมีสีก็เปลี่ยนนะครับเนาะ อันนี้คือข้อแนะนำระหว่างการเลี้ยงหอยเชอรี่ ส่วนอ่างนี้ก็สิเป็นอ่างอาหารแหนเป็ดกับแหนแดงเนาะครับเนาะ ครับผม กะนี่คือความรู้มื้อนี้ที่นำมาเสนอเนาะครับเนาะ กะหลังจากจบคลิปนี้แล้วกะอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมนำ อย่าลืมกดติดตามผมนำ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามผมนำ แล้วผมสิมานำเสนอหรือว่ามาบอกวิธีอิหยังแหน่อีกก็เกี่ยวกับเรื่องหอยเชอรี่สีทองกับหอยโข่งไต้ ก็อย่าลืมกดติดตามผมนำกับช่อง Hin Channel คลิปนี้ผมขอจบแค่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ